และช่วงนี้ครับกระแสตู้คีบกำลังมาแรงมากๆครับตัวนี้คือแมวอรทัยครับดังมากๆที่ joyliday ครับเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเขานะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาจัดสักหน่อยครับมาลองดูครับเหรียญที่หนึ่งมาก่อนนะครับมากระแสตู้คีบมาแรงเราก็อินกับเขาไปด้วยนะครับมีแมวอยู่เต็มตู้เลยนะครับมีคนได้ไปแล้วหนึ่งตัววันนี้พวกเราจะต้องได้บ้างนะครับเหรียญที่หนึ่งไปครับหนีบที่ตัวขึ้นมาอย่างสวยครับและยกขึ้นมา ว้า นิดเดียวเท่านั้นครับอ่ะไม่เป็นไรไปเหรียญที่2ครับลืมบอกพิกัดจุดไปครับพวกเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับชั้น4เป็นโซน joyliday นะครับมา เลยมาเหรียญที่2ครับเล็งให้มันแม่นแล้วหนีบลงไปครับเข้าไหมแอบเหมือนจะไม่เข้าครับน้องลงไปนอนไกลหลุดขอบไปเลยครับแหมน่าเสียดายจังนะครับ ไม่เป็นไรเราต้องสู้ครับการเล่นตู้คีบนี้เราต้องสู้ครับถ้าใจเราไม่สู้เราจะไม่ได้ครับเหรียญที่3มาครับคราวนี้คงต้องเปลี่ยนตัวครับเป็นตัวสีน้ำตาลละกันนะครับมาดูกันครับมาเอ้ยติดไปที่หัวนิดนึงได้หรือไม่โอ้ยยกขึ้นมาอีกแล้วครับแล้วก็หล่นอีกแล้ว เหรียญที่3ก็ยังไม่ได้ครับเหมือนที่ผมบอกครับเราต้องสู้ครับไปเหรียญที่4ครับมาต่อ <laughs> ยาวไปยาวไปแบบนี้ก็ต้องตัวเดิมนะครับสีน้ำตาลหันข้างแล้วลงมายึบครับโอ้โหเข้าตัวอย่างสวยครับแล้วอ้าวยกไปขึ้นซะงั้นครับ <laughs> เปลี่ยนไม่เอาใส่ตู้นู้นจะอ่ำแล้วครับเราต้องเปลี่ยนตู้ครับมาลองดูฝั่งนี้บ้างครับคราวนี้น้องเจ้าจันขอเป็นคนเล่นบ้างนะครับ มาดูครับดูนะว่าน้องเจ้าจันจะทำได้หรือเปล่านี่เล็งอย่างเร็วเลยอุ้ยหนีบสวยอยู่แต่ว่าไม่ขึ้นเลยครับน่าจะกดเร็วเกินไปนะครับครั้งที่6ต่อเลยครับไม่รอช้าครับมาคราวนี้ผมขอลองบ้างครับเอาตัวเมื่อกี้แหละครับเล็งดูปุ๊บปั๊บปั๊บลงทันทีครับนี่หนีบเข้าอย่างสวยแล้วก็อ้าวไม่ติดอีกแล้วครับเหรียญที่6ก็ยังไม่ได้ครับมาหมดไป60 บาทแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ครับไม่ได้ตั้งเป้าหมายเหมือนกันครับเล่นไปเรื่อยครับเหรียญที่7ครับ มาอ้าวกดไม่ติดเอาใหม่อีกทีครับแหมไม่รู้กินไป2เหรียญหรือเปล่าเนี่ยเอาใหม่ครับปุ๊บ เหรียญที่7อ่ะดูกันน่าต้องแตกรอบ ไม่ <laughs> เป็นไรมีปัญหาไปครับเหรียญที่7ลุยต่อเอาตัวใกล้ๆดีกว่าเนาะไม่แน่ใจว่าน่าจะติดกระจกมั้งครับเราเอาตัวนี้แล้วกันตัวที่มันอยู่แปลกๆเผื่อนี่ตัวแปลกๆแล้วมันจะได้นะครับมาเหรียญที่7น้องจันสู้ๆเฮ้ยชวับปุ๊บเอ้ยหนีบเข้าอยู่แต่ว่าเกี่ยวไม่ขึ้นเลยครับ มันยากจริงๆครับตัวนี้มา7เหรียญผ่านไปแล้วครับ70 บาทของเราลอยหายวับไปกับตาครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับใจยังสู้อยู่ไปต่อเหรียญที่8ครับกลับมาตู้เก่าครับเผื่อบางทีมันหายอ่ำแล้วเมื่อกี้มันอ่ำไปนะครับน้องจันขอลองดูบ้างครับตัวน้ำตาลตัวนี้ครับเหรียญที่8ของเรามาเลยครับมาเล็งได้แล้วเอาเลยลูกป๋าเชื่อในตัวน้องน้องทำได้มาเอาเลยลูกเอาฮึบ ฮึบ เอา คิดนานคิดนานเฮ้ยจิบมาครับเหรียญที่8เข้าคออย่างสวยครับยกขึ้นมาแล้วครับแล้วก็ หล่นเกือบจะท่าเดิมเป๊ะเลยครับอย่างนี้ก็ต้องไปต่อดิครับดูมีแววน่าจะได้แล้วครับมาเหรียญที่9ครับมาดูกันมาเอาตรงเมื่อกี้เลยเล็งเหมือนน้องเมื่อกี้เลยนะครับเห็นน้องเจ้าจันนำมาก่อนแล้วผมว่าใช่นะครับมาเหรียญที่9ของเรามาดูกันเฮ้ยจุ๊บ นี่เขาอย่างสวยครับยกขึ้นมา น้องเจ้าจันยังพอหนีบคือที่ผมไม่ขึ้นเลยนะครับแหมไปต่อครับเหรียญที่10ครับแหมไม่ย่อท้อจริงๆครับน้องเจ้าจันจัดการต่อเลยจ้าน้องอ่ะให้โอกาสเล็งสักพักหนึ่งนะน้องเอาเลย มีสมาธิครับ ปั๊บ ได้อยู่ครับ เอาครับมาใกล้ป่องแล้วครับอีกนิดเดียวครับมาเหรียญที่11ครับมาใกล้ป่องแล้วใกล้ป่องแล้วโอกาสได้สูงนะครับอย่างนี้มาค่อยๆลากเขาเรียกว่าตุกลากใช่ไหมครับแบบนี้ค่อยๆลากเข้าไปนะครับเหรียญที่11มาแล้ว นั่นแหละเราก็จะสวยกับเยี่ยมมาครับโยก มันเข้าสวยแล้วนะเสียดายยกไม่ขึ้นครับไปต่อเหรียญที่12ครับโอ้โหไม่ลดละจริงๆมา คราวนี้ขอป๋ามั่งนี่ต้องมองด้านข้างนี่โชว์เซียนโชว์เซียนทำเป็นเทพสรุปคีบไม่ได้สักตัวแหม่มาครับอ่ะเล็งนี่มองข้างอีกรอบหนึ่งโอ้ยเอาเป็นแบบอย่างได้นะครับต้องดูให้รอบคอบดูหน้าเดี๋ยวไม่ได้ดูข้างด้วยลงไปงับเลยมา12ของเราโอ้โหไม่มีลุ้นเลยอุตส่าห์มองตั้งนานแหมเสียเวลาเปล่าผม <laughs> ไปต่อครับเหรียญที่13ไม่ย่อท้อผมมองแล้วครับมาตัวเดิมนี่แหละมันอยู่ใกล้ป่องแล้วเผื่อมันดียกขึ้นมาแล้วมันหลุดลงป่องไปนะครับมาเหรียญที่13ครับอ่ะคราวนี้ใครเล่นเนี่ยน้องก็จะเล่นปุ๊บหนีบขึ้นมาแล้วยกขึ้นมา หนีบไม่เข้าวันนี้น่าจะกดเร็วเกินไปครับ14ต่อครับไม่ต้องหยุดครับ non-stop กันเลยทีเดียวมา ต้องให้ป๋าโชว์ฝีมือเดี๋ยวที่14หนีบกลับเข้าคอแล้วก็ ยกไม่ขึ้นอีกแล้ว <laughs> โอ้ยมันยากอะไรขนาดนี้เลยที่15ครับน้องแมวอรทัยเมื่อไรจะมา ดูกันครับ แต่กล้องมามุมนี้จะได้มองเห็นได้ชัดหน่อยครับเหรียญที่15หนีบเข้าแล้วก็ยกขึ้นมาครับเอาละ น่าเสียดายมากครับอีกนิดเดียวไปต่อที่เหรียญที่16ครับนี่น้องก็จันขอบ้างครับบอกเห็นป๋าทำน้องขอทำมั่งค่ะมาดูข้างมั่งครับมา16นะครับมาดูกันโอ้ยอย่างนี้มันชิดตู้ชิดป่องชิดทุกอย่างเลยครับค่อนข้างเสี่ยงนะครับแบบนี้แต่ไม่ย่อท้อครับเราต้องสู้ครับถ้าไม่สู้เราจะไม่ได้น้องแมวอรทัยมาครอบครองครับมาเราดูครับเหรียญที่16ครับอุ้ยเข้าสวยมากน้องฮึบยกคอขึ้นมาจากนั้นก็ไปหล่นข้างบนโอ้ยน่าเสียดายครับแม่ถึงกับกระโดดแล้วทีเดียวครับอีกนิดเดียวแม่เหรียญที่17มาต่อครับเห็นไหมครับมันดูมันมีแนวโน้มว่าจะได้แล้วยังไงก็ต้องได้ครับเหรียญที่17ของผมมาครับไปเฮ้ยโอ้โหยังไม่เข้าเลยอย่างนี้แม่หมดลุ้นเลยทีเดียวครับ <laughs> อ่ะน้องมือน้องดีมากน้องเหรียญที่18ป๋าขอเอาแค่นี้พอนะลูกไม่เอาแล้วเปลืองเงิน <laughs> 18ก็เหรียญละ10 บาท180ไปแล้วลูก <laughs> สู้ๆน้องป๋าเชื่อว่าน้องทำได้นี่ให้โอกาสน้องเล็งก่อนครับผมไม่ยืนเท้าเอวแล้วโอ้โหกุมขมับแล้ว18เหรียญแล้วครับมา จึ๊บเข้าคอหน้า1หลัง2เฮ้ยโอ้โหไม่หนีบเลย ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้น่าจะติดป่องแน่ๆเลยนะครับ อ่ะรอบสุดท้าย ก็พอได้แล้วสุดท้ายนะมาเราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้ไม่ได้ก็พอแล้วผมว่าเรา หมดไปเยอะแล้วนะครับกับเขานะครับนี่เขย่าตู้หน่อยเห็นเขาชอบทำกันทำตามมั่งนะครับมาอ้าวเหมือนเดิมครับทำเป็นมองครับมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาโชว์เซียนก็ทำเป็นพูดว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นครับทำเป็นเทพครับสรุปไม่ได้หรอกฮึบ จบครับ game over ครับอย่างที่ผมบอกไปจริงๆครับพอป๋าว่าพอแล้วลูก19เหรียญ190 บาทของเราแปวแววแววหายวับไปกับตา และนี่ครับคือจังหวัดที่ใกล้เคียงจะได้ที่สุดของเราแล้วนะครับอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆล่ะครับเคยมาลองหนีบกันหรือเปล่าครับน้องแมวอรทัยแล้วได้กันหรือเปล่าได้สีอะไรคอมเมนต์คุยกันครับส่วนผมวันนี้19เหรียญ190 บาทหายวับไปกับตาศูนย์เปล่าไปเลยครับเงี้เขาหน้าเอาใหม่ไม่ยอม เดียว